กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางทิคำพรวรรณสุด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสิงห์บุรีค่ะ ประสบการณ์ในการสอนวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน สิบหก ปีค่ะ โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสามสิบห้า คน จำนวนครู เจ็ดสิบเจ็ด คน นักเรียนส่วนใหญ่มีความพร้อมในด้านการศึกษาและครอบครัวค่ะ แต่จะมีบางส่วนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เนื่องจากพ่อแม่ทำงานต่างจังหวัดนะคะ จึงต้องอาศัยอยู่กับญาติซึ่งเป็นผู้สูงอายุ หรือบางครั้งต้องทำงานไม่มีเวลาดูแลเรื่องการเรียนของนักเรียนเท่าที่ควร ทำให้ยังมีความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนในห้องเรียนค่ะ โดยดิฉันได้รับผิดชอบสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสาม ถึง สามทับเจ็ด จำนวน ห้า ห้องเรียน จำนวนนักเรียนที่สอนทั้งหมด สองร้อยสาม คนค่ะ วันนี้ขอนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้และคลิปวิดีทัศน์การสอนค่ะ จากการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงแรกนะคะ พบว่านักเรียนยังต้องมีการพัฒนาทางด้านการคิดวิเคราะห์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงการทำงานโดยใช้กระบวนการกลุ่มค่ะ สาเหตุเพราะในปีที่ผ่านมานักเรียนมีการเรียนแบบออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ได้มีการลงมือทำการทดลองหรือทำกิจกรรม เป็นเพียงการดูครูสาธิตการทดลองผ่านหน้าจอเท่านั้นนะคะ และไม่ได้ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์นั้นนะคะ การให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ดิฉันจึงมีความตั้งใจที่จะพัฒนาการคิดวิเคราะห์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และคุณลักษณะต่างๆที่สำคัญให้กับนักเรียนนะคะ โดยในการจัดการเรียนรู้ตามคลิปวิดีทัศน์การสอน เป็นการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสี่ ในเรื่องแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุใดได้บ้าง โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้หรือว่า ห้า อี นะคะ เนื่องจากเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือค้นหาคำตอบและสร้างความรู้ด้วยตนเอง และนำความรู้ที่ได้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งจากการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ที่มีการใช้สื่อที่น่าสนใจ เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของผู้เรียนนะคะ จึงได้เลือกตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้และสามารถปฏิบัติได้ นั่นก็คือตัวชี้วัด ว สองจุดสอง ป สามทับสาม จำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์จากหลักฐานเชิงประจักษ์ จึงได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุใดได้บ้างนะคะ จากการที่ดิฉันได้สังเกตและศึกษาลักษณะนิสัยของเด็กช่วงอายุ แปดถึงเก้า ปีพบว่าเด็กวัยนี้ค่ะมีการใช้ความคิดอย่างมีเหตุผลเชิงรูปธรรมนะคะ สามารถนำความรู้หรือเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมาเชื่อมโยงกับสิ่งใหม่ๆได้ มีความสนใจในเรื่องแปลกใหม่ ต้องการอิสระในการตัดสินใจและต้องการลงมือทำด้วยตนเองนะคะ ชื่นชอบการทำกิจกรรมที่ท้าทายมีการแข่งขันหรือว่ามีการเล่นเกม ดิฉันจึงได้ริเริ่มการผลิตสื่อการสอนในรูปแบบเกมเขาวงกตแทนที่จะให้นักเรียนทำการทดลองและบันทึกผลการทดลองในรูปแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่าเป็นการเรียนแบบเป็นทางการและก็มีความยาก แต่สื่อการสอนนี้จะทำให้นักเรียนรู้สึกว่าได้เล่นเกม ซึ่งครูได้แทรกกิจกรรมที่นักเรียนได้ทดลองไปพร้อมกันนะคะ โดยนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมกลุ่มเพื่อจำแนกประเภทวัตถุ โดยการใช้การดึงดูดกับแม่เหล็ก เป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือทักษะการจำแนกประเภทค่ะ ดิฉันได้จัดกลุ่มนักเรียน โดยในกลุ่มจะประกอบไปด้วยเด็กนักเรียนที่เก่ง ปานกลาง และนักเรียนที่เรียนอ่อน เพื่อให้นักเรียนที่เก่งช่วยเหลือคนที่อ่อนกว่า โดยชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสี่ มีนักเรียนที่อ่านไม่คล่องจำนวน หก คน นักเรียนภายในกลุ่มจะช่วยกันอ่านคำชี้แจง ภารกิจเกมเขาวงกต นักเรียนที่เก่งจะช่วยเหลือนักเรียนที่อ่อนกว่าในการทำกิจกรรมนะคะ ในช่วงแรกของการจัดการเรียนรู้ค่ะ ก็ได้นำเกมตกปลาค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่นักเรียนหลายคนชื่นชอบและเคยเล่นมาก่อน ในการสร้างความสนใจนะคะ มีการทบทวนบทเรียนในเรื่องของแรงระหว่างขั้วของแม่เหล็กที่ได้เรียนไปในชั่วโมงที่ผ่านมา โดยการใช้แท่งแม่เหล็กจำลองค่ะ เพื่อเชื่อมโยงความรู้ประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่นะคะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกมเขาวงกตเนี่ยพบว่านักเรียนแต่ละกลุ่มมีการวางแผนการทำงานค่ะ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และร่วมมือกันจนสามารถทำกิจกรรมเกมเขาวงกตได้ ทดสอบวัตถุ และจำแนกประเภทวัตถุ โดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์ได้ ส่วนวัตถุที่ใช้ในการทำกิจกรรมทั้ง สิบ ชนิดนั้นนะคะ ล้วนเป็นวัตถุใกล้ตัวนักเรียนทั้งหมดค่ะที่นักเรียนพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ให้ความสนใจและกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมอย่างดีค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ครูผู้สอนได้เดินสังเกตนักเรียนทุกกลุ่ม ให้คำแนะนำและอธิบายเมื่อนักเรียนเกิดข้อสงสัยและซักถามค่ะ โดยครูจะสังเกตเพื่อประเมินนักเรียน เช่น การสังเกตเพื่อประเมินพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม ความสามารถในการสื่อสารและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ ในการเดินสังเกตนักเรียนในช่วงทำกิจกรรมนะคะ พบว่านักเรียนบางคนทำกิจกรรมไม่สะดวก เนื่องจากที่นั่งอยู่ในตำแหน่งไม่เหมาะสมนะคะ ก็จึงได้บอกนักเรียนให้ย้ายที่นั่งเพื่อสะดวกในการทำกิจกรรมค่ะ และเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมจบแล้ว นักเรียนที่อาสาหรือว่านักเรียนที่ครูสุ่มได้นะคะ จะเป็นผู้ที่ออกมานำเสนอผลการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน เพื่อร่วมการสรุปความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมค่ะ นักเรียนคนอื่นๆที่อยู่ในห้องจะเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ จากการสังเกตนักเรียนบางคนยังไม่ค่อยมีความมั่นใจในการออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนคนเดียวนะคะ ครูจึงอนุญาตให้นักเรียนออกมานำเสนอพร้อมกับเพื่อนได้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน โดยที่ครูมีการเสริมแรงหากว่านักเรียนตอบคำถามถูกต้อง หรือว่าออกมาทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียนนะคะ เช่น การกล่าวชมเชย หรือการให้เพื่อนคนอื่นปรบมือให้นะคะ ส่วนในการอธิบายของครูค่ะ จะใช้สื่อ PowerPoint การยกตัวอย่าง และแสดงตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นของจริงนะคะ ส่วนในเรื่องของการนำความรู้เรื่องแม่เหล็กสามารถดึงดูดสารแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์นั้น ดิฉันคิดว่าควรเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียน และเป็นสิ่งที่เห็นตัวอย่างชัดเจนหรือว่าจับต้องได้นะคะ จึงสมมุติสถานการณ์ สอง สถานการณ์ค่ะ นั่นก็คือทำพวงกุญแจตกลงไปในถังน้ำขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็การเก็บตะปูที่หล่นอยู่บนพื้นทรายโดยใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ โดยให้นักเรียนที่เป็นตัวแทนเนี่ยเป็นผู้สาธิตการใช้แม่เหล็กดึงดูดวัตถุค่ะ ในเรื่องของการวัดผลประเมินผลจะประเมินทั้ง สาม ด้านนะคะ ก็คือด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการใช้แบบทดสอบ แบบสังเกต และแบบประเมินต่างๆ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสี่ ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคนค่ะ ส่วนการประเมินผลงานนักเรียนที่ครูได้มอบหมายใบกิจกรรม เรื่องแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุใดได้บ้างนั้นนะคะ นักเรียนและครูผู้สอนจะเป็นผู้ประเมินและนำคะแนนมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งใบกิจกรรมนี้ครูได้มอบหมายให้นักเรียนไปทำที่บ้าน และพบว่านักเรียนสามารถทำใบกิจกรรมได้ถูกต้อง มีความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งชิ้นงานค่ะ ส่วนนักเรียนที่ลาป่วยนะคะ ไม่สามารถมาเรียนได้ในชั่วโมงของการจัดการเรียนรู้ ครูก็ได้สอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนได้ทำกิจกรรม เขาวงกตเพื่อทดสอบและจำแนกวัตถุ โดยการใช้แม่เหล็กดึงดูดและทำใบกิจกรรมนะคะ ซึ่งนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินทุกด้านค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ คือชั่วโมงถัดไปอาจต่อยอดกิจกรรมโดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มจัดเตรียมวัตถุที่ใช้ทดสอบการดึงดูดของแม่เหล็กมาเองนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนได้เห็นตัวอย่างมากขึ้น หรือให้กลุ่มหนึ่งกำหนดสถานการณ์ให้อีกกลุ่มหนึ่งทำนะคะ แต่ครูก็จะต้องให้เวลานักเรียนในการทำกิจกรรมที่มากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ